เอ๊
งั้นเริ่มที่พี่ฉอดเลย
พี่ฉอดครับเป็นยังไงครับบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าครับบวงสรวง
ค่ะวันนี้เรามาบวงสรวงนะคะซีรีส์เรื่องมายา ซึ่งเป็นงานของทาง Viu Original นะคะ แล้วก็ CHANGE2561 เป็นผู้ผลิตค่ะ ก็มายาเป็นเรื่องราวของ โลกในสังคมปัจจุบันนะคะ ที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองเห็นมันอาจไม่เป็นจริง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเชื่อแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ค่ะ ก็คอนเซปต์จะประมาณนี้ค่ะ ต้องคุยกับทางวิว
ครับผม
ทางวิวเป็นไงฮะมองเห็นอะไรถึงจะ เข้ามาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้ฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าวิวอ่ะบ้านวิวร่วมมือกับพี่ฉอดอ่ะมานานหลายปีมากแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพวก Club Friday หรือซีรีส์หรือวาไรตี้โชว์เนี่ย
Club Friday The Series ของเราทุกซีซั่นอยู่ในวิวค่ะ
อยู่ที่เราใช่แล้วก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของพี่ฉอดที่พี่ฉอดทำ Club Friday มาครับต้องบอกว่าเป็นยอดแบบ top view ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมั่นใจว่าบ้านเชนเนี่ยน่าจะมีฝีไม้ลายมือที่มันเหมาะกับลูกค้าของวิวนะครับก็เลยได้ปรึกษาพี่ฉอดเรื่องของโปรเจกต์มายาแล้วก็คิดว่าคอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยที่มันน่าจะ ตรงกับประเทศไทยณตอนนี้นะครับบางทีก็คนเราก็อยากจะ wannabe อยากจะอัปเกรดชีวิตมันก็ตรงคติกับมายาเลยคิดว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะ reflect สังคมได้ดีแล้วก็สะท้อนสังคมได้ดีแล้วก็เข้มข้นสนุกแซ่บแน่นอนครับผม
ความเข้มข้นมันจะประมาณไหนครับพี่ซีรีส์เรื่องนี้
ก็แซบอยู่ <laughs> แซบอยู่ค่ะคือใช่ก็ต้องใช้คำว่าเข้มข้นเนาะพี่เอ็มเนาะมันเป็นเรื่องราวของความเข้มคือคำว่าเข้มข้นมันแปลได้หลายอย่างอะนะคะ
<laughs> ใช่ครับใช่
มันมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ที่มันเป็นความเข้มข้นที่อย่างที่พี่เอ็มบอกว่า มันน่าจะเหมาะกับสังคมประเทศไทยในวันนี้ที่มันมีความเข้มข้นเหลือเกิน
ฮะ
อ่าฮะ
ทุกวันนี้เราก็เจอกับเรื่องเข้มข้นกันอยู่ทุกวัน อันนี้เราก็ไม่รู้ตอนนี้ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ไม่รู้ว่าอันไหนแบบจริงหรือไม่จริงกว่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่
มันก็น่าจะเข้ากันได้ดี
พี่ฉอดเรื่องนี้มันจะสะท้อนสังคมไทยในยุคปีไหนอะฮะ
ถูกฮะ
ช่วงนี้แหละค่ะ ปัจจุบันเลยค่ะ
ยุคปีนี้เลยเหรอฮะ
ปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันเลยค่ะ
ปัจจุบันเลยนะ
ปัจจุบันเลย
วันนี้เลยค่ะ วันนี้
ดูปุ๊บจะเอ๊ะอะไรว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดหรือเปล่าอะไรอย่าง
เอ๊ะใคร
อ่า
งี้เอ๊ะเคสนี้หรือเปล่านะอะไรประมาณนี้
อาจจะคุ้นๆเอ๊ะคุ้นๆคุย
ใช่ ครับ
พี่เอสในเรื่องของ
กับพวก
production ละเรื่องนี้เป็นไงฮะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของทีมเบื้องหลัง
ก็เรียกว่าก็ดูเดือดอยู่ครับ เรื่องนี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องของ การปะทะในส่วนของอารมณ์ของตัวละครนะครับ คือมีทั้งหลาย gen มากครับทั้ง gen ใหญ่เนี่ยตัวละคร gen ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าฟาดแล้วก็
อืม
ทุกตัวละครคือมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เราบอกนะครับมายามันคือเป็นเรื่องราวของคนในยุคปัจจุบันนี้ที่บางทีเราก็อาจจะแบบ รู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นน่ะนั่นคือคอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับรวมไปถึงตัวของ gen แบบพระนางนะครับ gen เล็กก็จะแบบก็ดูเดือดมากโดยเฉพาะตัวนางเอก
อืม
เรียกว่าปันปันต้องแบก ต้องแบกต้องแบกครับ
Casting ชุดนี้มาได้ไงฮะ
โอ้จริงๆก็ใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าแต่ละตัวละครคือเรื่องเนี้ย เน้นฝีมือ
อืม
ต้องบอกเน้นฝีมือเพราะว่าทุกตัวมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วต้องทุกคนมันมีเรื่องราวในตัวเองแล้วก็มันต้องมาฟาดกันนะครับเพราะฉะนั้นในการดูตั้งแต่
ครับ
EP 1พี่บอกก่อนนะว่าดูตั้งแต่ EP 1ต้องดูตลอดเพราะว่าไม่งั้นคุณตามไม่ทันเรื่องจะเดินเร็วมากๆจริงๆครับผม
และบางคนที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีหรือบางคนที่คิดว่าเป็นคนไม่ดีอาจจะดีก็ได้
<laughs>
โอเคแล้วตัวละครมีใครรับบทเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวกันผู้กำกับก่อนไหม
นี่แหละ
อ่
คะคุยกับผู้กำกับนิด
ผู้กำกับ
า
นึงก่อนอ่ะเชิญผู้กำกับก่อน
ฮะพี่เคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รับบทหนักครับ
พี่ชอยเขาบอกแล้วว่าเข้มข้นมากเป็นไงฮะครับผม
เออใช่ครับก็เข้มข้นมากแต่ก็โชคดีที่ได้นักแสดงที่มาทำงานแล้วก็ ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับแต่หมายถึงว่าเรื่องอื่นๆใดๆก็ความเข้มข้นก็ทุกคนได้พูดไปหมดแล้วฮะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของซีนอารมณ์มันมีเยอะมากในที่ต้องปะทะกันมัน
มากครับมากครับ
กำกับยังไง
ในหลายๆตัวละครนะอย่างพี่คเดียนะครับ คาริสาแล้วก็ปันปันหรือว่าพี่สนเองก็ตามอย่างวันนี้พี่แซมไม่ได้มาไงฮะคือทุกตัวละครมันมีบทบาทในเรื่องมากๆแต่ก็ไม่อยาก spoil เนาะอยากให้ไปดูก็อย่างที่บอกอย่างที่พี่ชอบอกว่าจริงๆแล้วมันปัจจุบันมากๆฮะไม่รู้ว่าจริงหรือละครอันนี้อาจจะ
อืม
สับสนอยู่ถ้าดู <laughs> ครับ
มีใส่อะไรเข้าไปบ้างครับผู้กำกับในเรื่องของความสมจริงสมจัง
ผมว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆ อย่างเช่นของปันนะฮะปันได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ หลายๆ อย่าง ได้เปลี่ยน character บางอย่าง แล้วก็กล้าที่จะแสดงในบางด้านมากขึ้นนะครับ ก็ฝากด้วย พี่สนก็เหมือนกัน
พี่สุงาน
ก็ advance ขึ้นเยอะเลยครับ เขามีฉายาเขามีฉายา
อาชายาก็ยังไง
ไม่ใช่จากเรื่องเก่าจากเรื่องเก่า
จำไม่ได้นะเนี่ย
อะไรมิด
อ๋อสารวัตร
อ่า เขามีสารวัตรเขาเป็นสารวัตรติดมาจากเรื่องเก่าครับ แต่เรื่องนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิมครับ
อ่า
ครับผม <laughs> ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ
ค่ะ
งั้นต้องมาที่ปันปันเลย
ไปกับพี่สนกัน
เรื่อง บทบาทตัวละครอะไรรับบทเป็นใคร
ครับ
ออก <laughs> ในเรื่องนี้ปันปันรับบทเป็นเมย่านะคะ ก็คือเป็นการพลิกบทบาทให้ดูโตขึ้น ดู advance ขึ้นดูแบบเป็นคนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีการเวิร์กช็อปต้องมีการ ฝึกเวิร์กช็อปตัวละครขึ้นเยอะมากคือเปลี่ยนยันท่าเดินเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันแบบ movement ร่างกายอะไรอย่างงี้เลยค่ะคือเป็นคนละคนกับปันปันตัวจริงเลยคือแบบตุ๊บไปเลย
มีเรียนการเล่นดนตรี
ใช่อ๋อแล้วก็มีต้องเล่นเชลโลด้วยค่ะแล้วปันเนี่ยก็คือ
เป็นนักดนตรี
เรื่อง skill ดนตรีคือศูนย์ คือต้องไปเรียนเชลโลแบบเรียนท่าเรียนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซ้อมกันเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
มันเวลาเราบอกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองหมดเลยทีนี้มันยากมันต้อง challenge ขนาดไหนในการที่จะต้องจำคงความเป็นตัวละครตัวนั้นไว้
เรียกว่ายากมากเลยค่ะเพราะปกติเวลาที่เราเล่นน่ะเราก็จะเป็นตัวเองของเราในบางทีแต่พอเราเล่นปุ๊บเนี่ยคือบางทีมันต้องเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันโมเมนตัมของการพูดคือปกติแล้วเราเป็นคนพูดจาแบบนี้แต่ในเรื่องนี้เมย่าเขาจะเป็นคนที่พูดช้าหน่อยพูดนิ่งๆโต เนี่ยค่ะเราต้องปรับยันแบบทุกช็อตเลยจริง
ๆปวดหัวในการ in out ตัวละครหรือเปล่าตัวปันปันกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปวดค่ะได้อยู่แยกได้อยู่
มันมีอันไหนที่ยากสุดสำหรับปันปันเนี่ยสำหรับตัวละครซีรีส์เรื่องนี้
โอ้
ในเรื่องของบทบาท
ยากเลยเพราะว่าเราต้องเข้ากับทุกคนเข้ากับคนนี้เราจะต้อง เป็นตัวละครนี้แต่ว่ามี intention มีจุดมุ่งหมายแบบนี้กับตัวละครนี้ซึ่งไม่เหมือนกันกับในแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยบางตัวละครเราเป็นตัวเองในเรื่องคือมันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะ
มีฉากไหนต้อง challenge เป็นพิเศษไหม
ฉากที่เข้ากับใครอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ปันว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เดี๋ยวรอดู trailer รอดู teaser เลยเห็นปุ๊บทุกคนก็จะแบบว่าว้าวแล้ว
มาพี่สน
ครับผม รับบทเป็นอาคินนะครับก็เป็นลูกเจ้าของห้างที่เราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับครอบครัวเพราะว่านางเอกเนี่ยเขามีอะไรซ่อนอยู่นะครับเขาต้องการเข้าหาครอบครัวเราเพราะอะไรเราก็ต้องไปหาเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้ก็คือเป็นปันแบกเนาะส่วนผมอะตัวละครอาคินคือแบกเป็นปันคนเดียว จับโยนไปโยนมานะคือ
แบบไหนครับแบบไหน
ไม่ รุนแรงไงเฮ้ยยังไงต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่สนุกเหมือนกัน จากเรื่องที่แล้วตรงสารวัตรเนี่ยก็จะเป็นคนสุภาพเนาะอาจจะมีความร้ายแต่ว่ามีความสุภาพแต่เรื่องนี้ผมไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะเรื่องนี้ก็จะดุดัน ดุดันจริงๆครับผม
แต่พวกเขาบอกเมื่อกี้ว่าแซ่บมาก
ความแซ่บเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว แซ่บยังไงหรอไม่อยาก spoil เลย
รอ
ดูดีกว่าเราดูดีกว่านะครับ
ยิ้มแย้มได้ไหมเพราะว่ามันแซ่บมันหลายอย่างมากเลยคำว่าแซ่บ
นี่ค่ะแบกกัน
แซ่บกว่าสารวัตรมิตร สารวัตรมิตรนี่เป็นน้องๆเลย ครับผม นะฮะ
คู่ต่อไป
ที่รักคนแรกคนต่อไปแบบนี้ก่อนเรียกเลยก็ได้
พี่สายกับ คู่สอง
ค่ะ เอาเฉลยเลยเหรอคะ คู่สองเฉยเลย
เป็นยังไงบ้าง
รับใครรับบทเป็นพี่สายรับบทเป็นอะไรก่อน
ครับก็รับบทเป็นอินดี้ครับผม อินดี้ก็เป็นเพื่อนกับ ปันปันเพื่อนกับเมย่ามาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่างเป็นสาย support ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
ค่ะแพรรับบทเป็นลิสาค่ะ เป็นลูกของท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่นายก
ไม่ค่อยนะ
รัฐมนตรี
ว่าการ
รัฐมนตรีเฉยๆไม่ใช่
ถ่ายนานแล้วไงถ่ายนานแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นตัวร้ายที่รักเธอแบบอาจจะร้ายพอรักหรือเปล่าอะไรบางอย่าง
คู่เราเป็นยังไงฮะ
อ๋อเราสองคนใช่ไหม
เราเรียกว่าคู่ได้เหรอ เรานิยามว่าคู่กัดดีกว่า เจอกันก็ตีกันตลอดครับผม
อาจจะได้เห็น
เขาแบกคู่เรากัดกัน
กัดกัน เราก็แบกเขาขึ้นรถเหมือนกัน
เราเป็นสายซิ่งค่ะ
การทำงานสองคนเป็นไงฮะด้วยกัน
ความจริงสนุกนะ หมายถึงว่าตอนแรกอะไม่เคยเจอพี่สายมาก่อนแล้วก็แบบว่ามาเจอกันที่กองเลยเอ้ยไม่ใช่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันที่กองเลย ตอนแรกก็แบบกังวลว่ายังไงวะเหมือนแบบมากองก็แบบไม่ค่อยได้คุยกัน เหมือนเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาหนูก็อยู่ในมุมของหนูแล้วจะเข้ายังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายไปถ่ายมาก็รู้สึกว่าเออก็เข้ากันได้ก็สนุกสนุกค่ะ ชอบมากเวลาเข้าด้วยกันสนุก
ทำไมถึงว่าชอบมากคืออะไร
มันมีความแบบ
ด้วยตัวบท
เออด้วยตัวบทสนุกมากอะหมายถึงว่ามันกัดกันมีความแบบเล่นหยอกล้ออะไรเงี้ยกวนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่จะไม่เครียดเท่าไหร่
คือเขาเวลาเขาอยู่กับพ่อก็เป็นแบบนึง อยู่กับผู้หญิงก็เป็นอีกแบบนึงพออยู่กับสายลับก็เป็นอีกแบบนึงก็มีหลากหลาย character
หลากหลายอารมณ์
หลากหลายอารมณ์
อ่ะพี่สายการทำงานเรื่องนี้เป็นไงครับพี่สายทำงานกันเรา
ก็กับแพรวก็สนุกดีครับ อย่างที่แพรวบอกว่าตัวบทมันเวลาเราเจอกันค่อนข้างที่จะแบบปะทะกันซะส่วนใหญ่ตีกันซะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เวลาเรากับปันปันอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบดราม่าซีเรียสซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องของการปะทะนี่เป็นเรื่องของลักษณะคล้ายแอคชั่นหรือว่าเป็นเรื่องของซีนอารมณ์ที่ต้องปะทะกันครับ
โอ้ยบอกไปก็ spoil หมดเลยสิ
แสดงว่าพี่ช่วย
บอกได้เหรอ คือพอผมก็จะเป็นพ่อที่แบบว่า spoil ลูกจนลูกแบบนิสัยเสียนิดนึง ก็จะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเขาอ่ะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แต่พอเขาไม่ได้ไปเจอกันเนี่ยเขาจะเป็นตัวของตัวเองที่เขามีความสุขในอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนการพัฒนาความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้มาจีบจีบกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบทะเลาะกันแต่ว่ามันรู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆนี่พูดแทนพูดให้สองคน
ฟิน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 
ฟินกันไป
อย่างนั้นใช่ไหมพี่สาย
ใช่ครับผม ตามที่พ่อบอกเลยครับ
นั่นสิมันต้อง switch mode ยังไงพี่สายปกติเราเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะอยู่เห็นแต่หน้าแบบว่า
คือผมเอาจริง ๆ ก็ไม่ได้สวิตช์ขนาดนั้นเอาคือก่อนหน้าเล่นวายเราก็เล่นอะไรแบบนี้มาอยู่แล้ว แต่แบบมันก็จะมีความไม่ค่อยชินในการแบบว่าในกองมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะที่ผ่านมาคือเราอยู่กับแก๊งก็จะมีความแบบนิดนึง
หรือว่าเล็กๆมานี่เราเกรงๆเลยเพราะว่าเจอผู้หญิงบ้างปกติเราอยู่ผู้ชายล้วน
มีเกรงบ้างครับมีเกรงบ้างก็ยังโชคดีที่เราได้มีเวิร์กช็อปกันก่อน
ไปอยู่โรงเรียนชายล้วนมานาน
ใช่
จะสาวๆแล้ว
งั้นพี่เอ็มอยู่ในบทบาทของพี่เอ็มเลยแล้วกันครับ
เป็นรัฐมนตรีนะครับก็เนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องแรมนี่แหละก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบฟาดฟันกับพี่แซมครับเราจะเป็นคนที่แบบว่าหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแบบไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นคนวางแผนเรื่องราวหลากหลายมากมายคอยปั่นหัวพี่แซมทำให้เรื่องราวเขาครอบครัวเขาดูวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นน่ะมันทำให้ มันเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาได้รักกันพระเอกนางเอกได้คู่นี้ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ครับผม
ถือว่าเป็นจุดตรงกลางสำคัญเหมือนกัน
ก็เป็นไอตัววางแผนที่แบบสุดท้ายกลายเป็นว่า เขาได้กันหมดเราก็ไม่ได้อะไร
อยากได้บ้าง
ครับผม
สาวๆไหมคะ
เชิญฮะเชิญสาวๆฮะ
สาวมาเลยทีเดียวเลยสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คาเดียเลย
พี่คาเดียด้วยเลยก็ได้
โดนผมพี่คาเดียบ๊อบอยู่ข้างหลัง
ไม่คิดว่าตัวเองไม่สาวแล้ว
พี่ใหม่ด้วยเลย
สาวด้วยกัน
อ่ะงั้นสี่สาวนี้แต่คนรับบทเป็นไงยังไงก่อนเลยครับ
คาเดียรับบทเป็นปานแก้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชอนะคะพี่เอสแล้วก็วิวด้วยที่เลือกคาเดียแล้วก็ขอบคุณพี่เค ที่แบบเราได้มาคุยกันก่อนคาเดียจะเห็นบทก่อน 10 ตอนทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการบ้านได้ง่ายขึ้น แล้วก็ จริงๆไม่อยาก spoil มากค่ะ จริงๆบทเนี้ย คาเดียอ่านอะคาเดียร้องไห้เลยนะในบางทีคือบางทีมันมีอะไรที่มันลิงก์กับชีวิตจริงด้วย แล้วก็มีสิ่งที่มันเข้ามามากมายคาเดได้คุยมีโอกาสคุยกับพี่เค ก่อนที่เราจะ ถ่ายกันนะคะ แล้วก็มีการคิดให้มันมีมิติขึ้น ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากเพราะเดี๋ยว spoil แต่ว่าต้องขอขอบคุณinspiration ของคาเดที่ปกติคาเดจะใช้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเต้ภาวิทเป็น artist ที่เป็น painting ชื่อ The Punch ทุกวันมันทำให้คาเดเดินออกไปกองถ่ายตอนตื่นตี 5ไปกอง แล้วมันรู้สึกว่าเรามีพลัง ขอบคุณพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ อยู่ใน list ในเพลงนี้ อยู่ใน list เรื่องมายาเยอะมาก เพลงของพี่ใหม่เจริญปุระรวมถึงเพลงของฝรั่งด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทั้ง inspiration ขอบคุณทุกคนแล้วนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงบางคนเคยร่วมงานมาแล้ว อย่างพี่แซมกับพี่แจ๊บเราก็จะรู้ว่า feel เป็นยังไงคาริสาก็คาเดียไม่เคยขอโทษคาเดียไม่เคยร่วมงานกับน้องเลยแต่น้องเล่นแบบ คือธรรมชาติมาก ปันปันก็เปลี่ยนมาก แล้วก็อย่างสนเนี่ยคาเดียมีความรู้สึกว่ามีความตั้งใจที่จะพัฒนา คาเดียเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ จับตามองดูเขาให้ดีค่ะเขาเปลี่ยนเขาลึก เพราะฉะนั้นก็ทุกคนลึกหมด แล้วทุกคนช่วยกันหมด แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะสวัสดิการหรือว่าอะไรทุกคนเลยทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นมารวมทั้งนักแสดงสมทบที่มีบทพูดและไม่มีบทพูดค่ะ
ขมวด
หนูไม่ได้
จบ
ขมวดปึ้ง
รู้สึกพลาดมากที่พูดก่อนเพราะหนูเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะค่ะ
เอาคาริสายังไงบทบาทของเรา
ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าหนูว่า 2 ปีที่แบบหนูเข้าวงการมาหนูก็จะรับบทแบบตัวร้ายตัวอิจฉามาตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากพักไปเล่น comedy บ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบหยุดไปเล่น comedy เกือบ2 ปีนี้ก็เหมือนเป็นการ comeback บทร้ายที่รู้สึกว่าเอ้ยไปกองแล้วมันมาก แล้วก็ยิ่งแบบปันปันเรารู้จักกันอยู่แล้ว เราก็กล้าโดนตัวเขาแบบสะใจอย่างพี่เขาเดียเขาก็เป็นคนบ้าพลังเวลาเข้าฉากด้วยแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่เกรงอะค่ะ เหมือนแบบใส่เท่าไหร่ก็ได้เขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้การแบบรับส่งพลังกันในกองสนุกมากๆค่ะ
เราต้องใช้ energy เยอะไหมในการฟาดฟันกับทั้งพี่คาวเดียทั้งปันปันเลย
แต่ไม่ต้องกลัวกองนี้ทุกคนออกกำลังกายค่ะ <laughs> คือกองนี้ทุกคนเป็นนักกล้ามเลยรู้สึกว่าเวลาเล่นกันแบบว่าผลักได้เต็มที่เลยค่ะ เขาเบรกดีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีบาดเจ็บบ้างเนาะฉากที่เราเข้าด้วยกันก็มีเลือดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ
ใครเป็นคนทำคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจแล้วคุณตำรวจอยู่ตรงนั้นไหมเหรอ <laughs> มันก็จะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะจริงๆมันจริงๆยิ่งมีบาดแผลมันยิ่งทำให้เราจำตรงนั้นขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่ามันก็ รู้สึกถึงความเป็นนักรบดีนะคะรบออกรบที่เราจะต้องตั้งใจทำงาน
ค่ะพี่เมโกะค่ะ
ค่ะน้องคาริสาค่ะเมโกะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็นแก๊งเพื่อนเนาะเราก็จะมีคาริสามีปันปันซึ่งเราอ่ะเป็นแก๊งที่โตมาด้วยกัน แล้วเราก็จะเห็นทุก
เราดูจริงใจต่อกัน
แน่นอน
เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีอยู่ในยุคสมัยจริง
ใช่ มีตัวตนอยู่จริง
อยู่แล้วเลย
ไม่ใช่
จองเลยว่าใครอยากจะเป็นคนไหน
เลือกได้เลยจิ้มได้เลย
หนูเนี่ยนะคะ ไม่รู้จะแทนว่าอะไรหนูเนี่ยนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองเลยค่ะ เป็นคุณแม่ปันปันนะคะ ตัวเล็กด้วยนี่อิมแพค
เมืองทองธานีเริ่ม
เป็นความกดเรียกอะไรเป็นพื้นฐาน เล่นเป็นพื้นฐานของปันปันแล้วกันค่ะ เพื่อให้รู้ว่าปันปันเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอะไรนะคะ เราจะได้เข้าใจ เป็นแม่สองหญิงเลยนะคะ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนท้ายเป็นอัลไซเมอร์ ก็เลยไม่รู้จะให้สัมภาษณ์อะไร
แต่ความเป็นอัลไซเมอร์มันยากไหมฮะในการที่แบบ
สำหรับพี่พี่ว่ามันง่ายตรงที่ลืมบทก็ไม่เป็นไร
แต่
ดีนะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ชอบมากเลยบางทีลืมบทก็อ๋อเมื่อกี้เรานึกได้
ไม่รู้ลืมในเรื่องหรือลืมจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากกดดันมาก รู้เลยว่าชีวิตเราเป็นยังไง เด็กที่เติบโตขึ้นมากับสิ่งแวดล้อมแบบเรา เขาถึงได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ตอนโตเป็นสาวเป็นยังไงไม่ spoil เยอะเนาะ
ค่ะ spoil เยอะไม่ได้
มันมีความดราม่าเยอะไหมระหว่างแม่กับลูก
เยอะค่ะ ที่ร้องไห้จากเรื่องตั้งแต่ตอนเด็กน้อยจนยันถึงได้บ้าไปเลย
เรื่องนี้
น่าสงสารมาก
เรื่องนี้ไม่ว่าแบบละครตัวละครทุกตัวมันมีความมีหลายมิติ มีที่มาที่ไปของการกระทำของเขาอะค่ะ ไม่มีตัวละครไหนจมหรือหายเลย
ใช่ค่ะดราม่าแต่ไม่เลี่ยนค่ะมันค่ะ
สนุกมาก
ทีมเวิร์คค่ะ teamwork is everything
ตัวเล็กหนูเล่นเป็นอะไรลูก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กพูดไหน
ลีน่าเล่นเป็นอะไรคะเล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นมายาวีตอนเด็ก
อ๋อสนุกไหมเรื่องนี้สนุกไหม
อาหารกองอร่อยไหมคะ
ก็อร่อย
โอเคค่ะ
นี่เขาทำอาหารเองก็เก่งนะใช่ไหม
ตอนนั้นยังเล็กกว่านี้เลย
เก่ง
ตอนเริ่มเล่นตัวเล็กกว่านี้
โตแล้ว
รบกวนพี่ชอต
ได้เลยค่ะ
ขมวด
เชิญค่ะ คุณเอ็มทางวิวค่ะเชิญมาขมวดนะครับ on air เมื่อไหร่คะ
อ๋อ on air วันพุธที่ 25 ครับ เดือนมิถุนาครับ2 ทุ่มครับ เราจะ on air ทีเดียว 3 ตอนแรกรวด แล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปจะเป็นอาทิตย์ละตอน เพราะว่าทำไมถึงปล่อย 3 ตอนแรกรวด เพราะว่ามันมีตัวเรื่องของตัวละครเรื่องของปมที่อยากให้ทุกคนอะเข้าใจในการเปิดตุ้มทีเดียวไม่อยากแบบให้รออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกลัวลงแดงอะไรเงี้ยเออ
มันจะมี special EP ไหมฮะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้มี Special EP ที่ตัดไว้อย่างนั้นแต่ว่าเราคงมี Behind the Scene อะไรที่แบบว่า
Behind the scene
ใช่ครับ
แต่เป็นเวอร์ชัน uncut เอ้าไม่ใช่ดิมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วิวแล้วลืมไป
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้ว
จัดเต็มอยู่แล้ว
เต็มแน่นอนคือต้องบอกว่าเรื่องไหนที่อยู่บนวิวแล้วเป็นพี่สนกับน้องวันปันอ่ะมันดีทุกอันจริงๆนะ แล้วเนี่ยพี่เป็นที่พี่ฉอดทำด้วย
ครับไปเดียวครับ
อันนี้มั่นใจมากว่ามา
ครับ
ถามพี่ชอตพี่เอสอีกทีครับ
เชิญพี่เอสค่ะ
เรื่องนี้มันมีพี่แซมด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องถามนิดนึงนะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีความกังวลไหมครับว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับ
ก็วันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงทราบแล้วนะคะว่าทุกอย่างก็คงเรียบร้อยไปแล้ว จบไปแล้วนะคะแต่เราเองก็ในช่วงที่มีปัญหาก็พอดีถ่ายทำคิวของพี่แซมเสร็จไปแล้วพอดีค่ะด้วยก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่าเหมือนว่าที่ว่ามันจบก็เหมือนว่ายังไม่จบมีการคัดค้านจาก DSI
อะไรนะคะอะไรนะคะ
มีการคัดค้านจาก DSI มาเหมือนกันของด้านนี้
อ๋อพี่ไม่ทราบเรื่องเลยจริงๆอันนั้นต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ทราบเรื่องอะไร
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบตามมาถูกไหมเพราะว่าการแสดงก็สิ้นสุดลง
ใช่ค่ะใช่ค่ะซีรีส์ค่ะเราดูซีรีส์กัน เราดูซีรีส์กันซีรีส์เราสนุก
ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนสำคัญในซีรีส์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วยสำคัญยังไง เดี๋ยวต้องไปดูต้องรอดู
สำคัญมากด้วย
สำคัญมากด้วยค่ะ
ก็คือคิดว่าผู้ชมน่าจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องในละคร
เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
ได้ใช่ไหม
คือมาถึงตรงนี้พี่เข้าใจว่าคนดูก็คงดูละครนะคะ คงดูซีรีส์มากกว่าค่ะ พี่เอสมีอะไรคะฝาก
มี
มีอะไรจะฝาก
ก็คงต้องฝากซีรีส์แหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างสูงมากนะครับ ระหว่างวิวกับทาง Change 291นะครับ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดมากจริงๆ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าพยายามก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่างานซีรีส์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มแบบที่เป็น international แบบนี้ครับค่อนข้างจะต้องแบบถูกเผยแพร่ไปในหลาย ๆ ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาสำคัญมันน่าจะเป็นอะไรที่ mass มาก แต่ว่า มันน่าจะ mass ในมุมของคนที่สามารถเข้าถึงตัวละครได้ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเร็วๆนี้เดือนหน้าบอกก่อนว่าเดี๋ยวก็คงจะมี teaser ออกมาแล้วตามด้วย trailer ครับ พี่เชื่อว่าแค่ teaser เองก็น่าติดตาม แล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของมายามากขึ้นว่าแต่ละตัวละครมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันยังไง แล้วก็ปมของตัวละครทุกๆตัวต้องบอกว่า ไม่มีใครที่มันแบบ ขาวเลยอะ ทุกอย่างทุกตัวละครจะมี มุมที่ dark แล้วไอ้ความ dark นั้นนะครับ มันคือตัวที่งัดออกมาฟาดฟันแล้วก็ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นในแต่ละ EP อะครับตัวละครทุกๆตัวมันจะช่วยกันทำงานในการพุ่งไปข้างหน้า ยังอยากเลยอยากให้ติดตามทุกๆ EP เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แวะเวียนไปทำซีรีส์วายบ้างยูริบ้างมานะคะตอนนี้กลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แต่อันนั้นก็ทำดีนะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็สนุกค่ะสนุกมากพี่ฉอดเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูแลในเรื่องของบทนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เวลาทำบทละครซีรีส์ที่มันสามารถเอาข้างในของมนุษย์ออกมาได้ มันเป็นความสนุกจริง ๆ และมันเป็นชีวิตคนจริง ๆ ค่ะ คือเราไม่ได้บอกว่าใครถูกผิดหรือว่าดีเลวเสมอไป แต่มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนมีข้างในของตัวเองยังไง แล้วก็อยากจะนำเสนอออกมาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไง ก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ว่าคนวันนี้มีความเอาแต่ใจตัวเองสูงมากเพราะทุกคนก็จะอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการบางทีเราก็อาจจะไปทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว หรือรู้แต่ว่าก็ทำก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับสังคมยุคปัจจุบัน แล้วก็ ดูสนุกสนุกมันก็จะสนุกดูให้แซบมันก็จะแซบแต่ดูแล้วคิดว่ามันให้อะไรมันก็จะให้อะไรตามสไตล์ของพวกเราเรามักจะทำงานแบบนี้เสมอนะคะ อยากให้ดูกันค่ะ อยากให้ติดตามดู
พี่ฉอดค่ะขอย้อนถามนิดนึงนะคะได้มีการพูดคุยอะไรกับพี่แซมไหมคะหรือว่าเขามีความกังวลอะไรไหมคะ
เปล่าเลยค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ